สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Mask Carnival นะ มาเริ่มกันเลยกับเกมนี้นะ บอกเลยว่าหน้ากากเยอะมาก หน้ากากแต่ละอันนี่เครดิตล้วนๆนะโบนัสล้วนๆเลยนะ โอเค เงินทุน 500 บาทวันนี้ครับ เพิ่มไปสัก 8 บาทกันแล้วกัน ไป ลุยเลย มา มา มาอีก มาอีก หมดเร็วจังเลย ลุ้น scatter ครับ เข้า free game หรือเปล่า สวยครับผม ไป ลุยกัน หมุนฟรี 10 ครั้งตรงนี้นะ เริ่มเลยนะ เล่นกันแบบว่าพอหอมปากหอมคอ แล้วเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดลับกันดีกว่า เอาไปใช้ในการทำกิจกรรมนะครับ โค้ดเป็นเลข 6 หลักนะ 962164 เอ้ย ใครฟังไม่ทันอีกรอบหนึ่ง 962164 เอาไปใช้เลยนะ ไปครับ ทุน 500 บวกมา 100 แล้วตอนนี้ สวยครับ คูณ 18 โอ้โห ต่อครับ มาเจมาเรื่อยๆหมดซะแล้ว ฟาดไป 204 ครับ ต่อนะเหลืออีก 3 ครั้งครับ โอ้ย โอ้ย รางวัลใหญ่ซะด้วย โอ้ย ไม่เข้าวะ 288 ตอนนี้บวกมา 1,100 นะ บวกมา 600 แล้วนะ อ้าว ฟรีครับ หน้ากากมา โอ้โห ไม่มา สวยครับ โอเค จบลงไป เงินรางวัลรวมทั้งหมดในเกมนี้ 804 บาท บวกขึ้นมา 700 นะ จากคุณ 500 เป็น 1,200 ก็บวกมา 700 ใช้เวลาแบบว่า 2-3 นาที แค่นี้ก็ทำกำไรได้แล้วนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมเอาโค้ดลับไปใช้ด้วยนะครับ กิจกรรมดีๆรออยู่นะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปเท่านี้ เพราะว่าบวกได้กำไรแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ